ช่วยย่าทีนิด
นี่จะช่วยคุณย่าค่ะ
ช่วยย่าที
นี่จะช่วยคุณย่าค่ะ
ย่าไม่เคยดิฉันรักท่าน รักท่านคนเดียว ไม่ เคยที่จะมี ชู้ ไม่เคย นิด ช่วยย่าที นิดช่วยย่า เขาจะมารับย่าไปแล้ว เขาจะมารับย่าไปแล้วช่วยย่าทีนิดช่วยย่าที ไม่ ช่วยจะช่วยคุณย่าค่ะช่วยกู้เกียรติย่าให้ที ช่วย บอกใครๆด้วย ว่าย่า นี่ เขาจะมารับย่าไปแล้ว ท่าน เชื่อดิฉันใช่ไหม ท่านเชื่อดิฉันรักท่านคนเดียว นิด เขาจะมาเอาย่าไปแล้วนิดช่วยย่าด้วย นิดสัญญาค่ะ สัญญานะลูก วิหาร กลางสระ ที่สระน้ำ สวย สวยเกิน นิด สัญญา สัญญาค่ะ สัญญานะ นิดสัญญาค่ะ เขามารับย่า เขา คุณย่า คุณย่าคะ คุณย่า
ครับสัญญาครับ
ขอบใจมาก ทนายแน่ใจนะว่าสัญญาฉบับนี้จะใช้ได้ตามกฎหมาย
ขอรับเพียงมีลายเซ็นของเจ้าบ่าวไปแล้วก็ มีผลใช้บังคับทางกฎหมายได้ทันทีครับ
<laughs> ดีมากดีมาก
ว่าแต่ว่าเจ้าบ่าวจะยอมเซ็นเหรอครับสัญญามันออกจาก
โถ่เอ้ยต้องยอมสิ
<laughs> ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอะนะ ฉบับนี้เนี่ย ทำยังไงซะผมก็ต้อง ทำให้เขาเซ็นจนได้นะ
ขอรับ
วันนี้พวกเรามีเพื่อนที่สวยที่สุดเลย เธอสวยจริงๆนิด
ความจริง วันนี้นิดไม่อยากใส่สีนี้เลย อยากจะใส่ชุดไว้ทุกข์ให้คุณย่าก่อน
พูดอะไรอย่างนั้น วันมงคลนะนะ ออกทุกข์ได้แล้ว ไม่มีใครเขาว่าหรอก
แต่นิดคิดถึงคุณย่า อยากให้คุณย่ามาอยู่กับนิดวันนี้ ไม่น่าเลย
นิด ทำไมเธอซึมไปล่ะ หิวหรือเปล่าอ่ะ
ยิ้มหน่อยเถอะน่าเดี๋ยวพระเอกของเธอก็มา
อืมใช่
สงสัยว่าพันตรีประจักษ์เขาคงต้องรักเธอมากแน่ๆเลยถึงได้รีบแต่งขนาดนี้
จริงด้วย
จริงไหมพวกเรา
อืมจริง
จริงค่ะ
อะไรกันอยู่จ้าสาวๆ <laughs> โอ้โห ลูกสาวพ่อ แม่ช่างงามซะจริงๆแม่นี่นะถ้าพ่อเป็นเจ้าบ่าวนะพ่อจะต้องภาคภูมิใจในตัวเจ้าสาวของพ่อเป็นอันมากเลยทีเดียว <laughs> นี่ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะลูกรออยู่ในห้องนี่นะจ๊ะเดี๋ยวได้เวลาได้ฤกษ์แล้วพ่อจะให้คนมาตามเราเป็นผู้หญิงนะจ๊ะลูกยังไงไงก็ต้องให้ผู้ชายเข้ามาคอยถึงจะถูก
พ่อคะ แล้วนิดต้องทำอะไรบ้างอะคะ นี่นิดทำอะไรไม่ถูกแล้วนะคะพ่อ
ไม่ต้องทำอะไรหรอกลูกพิธีการต่างๆเนี่ยนะมันจะพาไปเอง นะเจ้าบ่าวเองเนี่ยเขาก็คงจะไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงแรกๆเนี่ยนะเขาอาจจะมึนตึงเงียบขรึมไม่พูดไม่จาอะไร เขาอาจจะตื่นเต้นนะลูกอย่าไปตกใจนะลูกนะเขาเป็นคนขี้ตื่นเต้นนึกอยู่อย่างเดียวนะลูกนะว่าเขาเนี่ยรักเรามากๆเลยทีเดียวอ๋อแล้วก็นะลูกนะ ยังไงยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวเขาไว้หน่อยเพื่อเป็นสีเป็นเกียรติแก่ตัวเรานะลูกนะ <laughs> เดี๋ยวพ่อจะให้คนมาตามนะลูกนะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ สงสัยจะตื่นเต้น นี่ไม่ต้องตื่นเต้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาสิจะได้เสร็จๆนะ
เฮ้ย ที่ใจคอนายจะไม่เตรียมขบวนขันหมากจริงๆเหรอวะ เออ เฮ้ย แล้วนี่ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยนะมีฉันเป็นแขกคนเดียวเหรอวะ
คนเดียวมันก็มากเกินพอแล้วเพื่อน ทีแรกฉันจะไม่ให้มีใครเลยด้วยซ้ำ
เฮ้ย นี่แปลกจังเว้ย นี่เรามันดันแต่งชุดเครื่องแบบทั้งคู่นายมันน่าจะแต่งชุดขาวใหญ่มากกว่านี่หว่า
เขาแต่งกันเงียบๆไม่เออกันเลยนะเพื่อน
เฮ้ย เดี๋ยว ฉันชักจะแปลกใจแล้วเว้ย ว่านายมาแต่งงานวันนี้นี่มาแต่งเพื่อปลดหนี้หรือเปล่าวะ ฮะ <laughs> ไอ้หมอนี่ นายบอกว่าจะไม่ยอมเป็นคนเสียเกียรติไง ไม่ยอมเป็นคนสิ้นคิดไง
นี่นายหยุดพูดสักทีได้ไหมนายไม่รู้เรื่องอะไรนายอย่าพูดดีกว่านะ รีบตามฉันมาเร็วเข้า
เสร็จแล้วจะได้ไปกินเหล้าต่อกัน
คุณนายผมแต่งตัวเป็นไง
ก็
สวย
แปลก ไหนนายว่าจะทำเงียบๆไง
ในกรมของผมไม่มี
ไงก็เลิกเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
ยินดีด้วยครับคุณประจักษ์
ครับ
คุณเป็นเจ้าบ่าวที่โชคดีมากนะครับเนี่ย ใครก็รู้ว่าคุณดาวน่ะแกรวยแค่ไหน แถมยังมีลูกสาวที่สวยบาดใจอีกซะด้วย
คุณเคยบอกว่าอีก6 เดือนจะแต่งงานไงแม้เปลี่ยนใจเร็วจริงนะ
แล้วนี้คุณพิสมัยเขาไม่ว่าเหรอครับคุณประจักษ์ แอบเปลี่ยนเจ้าสาวเงียบๆอย่างเงี้ย
เฮ้ย ไอ้หมอนั่นมันพูดตรงดีว่ะ หรือนายว่าไง
อ้าวนั่นแน่เจ้าบ่าวมาแล้วดีมากตรงเวลาดีแท้ๆเลยทีเดียว โอ้คุณประจักษ์
คุณดาว เราตกลงกันว่าเราจะทำกันอย่างเงียบๆไม่มีพิธีรีตรองอะไรกันไม่ใช่เหรอ
อ้าวก็นี่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบฉี่อย่างนี้แล้ว หรือว่าไม่เงียบพอหนุ่มจริงไหมเงียบออกจะตายไปนี้คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งหมดผมเตรียมอะไรต่ออะไรไว้ทางนู้นพิเศษสำหรับคุณโดยเฉพาะเลยมาทางนู้นนะ และทั้งหมดนี่คือรายละเอียดที่คุณประจวบเป็นหนี้ผมอยู่นะครับคุณประจักษ์ อ่านดูนี่ฮะถูกต้องไหมครับ ถูกต้อง ฉะนั้นอ่านสัญญานี่เลยนะครับจะมีการหย่าเกิดขึ้นทันทีถ้าหากคุณประจวบนำเงินมาใช้หนี้ผมอย่างครบถ้วนตาม ที่เป็นหนี้อยู่ ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องเซ็นสิครับ ครับขอบคุณมากและนี่คือสัญญาที่ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าคุณยินดีที่จะให้ลูกสาวผมใช้นามสกุลมหาศักดิ์ ในฐานะภรรยาของคุณ ถูกต้องเซ็นสิครับ และสัญญาฉบับนี้ระบุไว้อย่างชัดแจ้งเลยทีเดียวนะครับว่าคุณจะไม่แตะต้อง ลูกสาวผมตลอดระยะเวลาที่อยู่กินเป็นสามีภรรยากันนะครับ
เฮ้ย
<laughs> ขอบคุณมาก
เมื่อกี้เขาพูดอะไรนะเอาใหม่อีกทีสิ
นี่ครับสัญญาฉบับนี้ระบุไว้ว่าผมจะไม่คิดดอกเบี้ยเลยแม้แต่น้อยในขณะที่คุณกับลูกสาวผมอยู่กินกันตามกฎหมาย เชิญสิครับ
<laughs> เฮ้ย นายแต่งงานปลดหนี้จริงๆนี่หว่าเพราะชายชาติทหาร
ผมว่าคุณเซ็นเลยนะฮะ
ครับ เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงครับถึงกับเหม่อมองตาค้างเลยทีเดียวนะครับ คุณประจักษ์ครับ
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประ